สวัสดีครับ วันนี้พามาเก็บผักหวาน ป่าอีกแล้วพี่น้องอยู่เขาพนม อำเภอเขาพนมพี่น้อง
ยอดงามงาม
แต่แถวนี้น่าจะอยู่ติดเขตอำเภอเมือง อยู่ที่กระบี่น้อย พอถามเก็บผักหวานไหนบอกแต่เขานมเขานม แต่ตรงนี้เป็นเขตกระบี่น้อย เขตอำเภอเมือง ยอดที่สวยเลย เป็นรอบที่สองของ
ปีนี้
ปีนี้
งามขนาดเลย
งามขนาดเลย งาม ยอดสวยมากเลย
ยอดงามๆเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
ดอกสวย
ทางอันแถวภาคใต้เพิ่นสิกินรุ่นนี้เนาะแถวเนาะ
บางที่ทางภาคอีสานเริ่มหมดแล้วตอนนี้ ผักหวานเริ่มแก่ บางที่ก็ยังไม่ออก
เป็นบางพื้นที่เนาะ เห็นแต่พู้นแล้ว ทางกระเจ้าสาวเพลงกันหลายๆ
ทางเหนือทางภาคเหนือนะ
ก็ถือว่าอ่อนอยู่เด้อจ้ะพี่น้องทางนี้เนาะบ่ต้อม เพราะเพิ่นขายในตลาดกับรุ่นนี้เนาะ
รุ่นนี้
แล้วรุ่นใหญ่แก่กว่านี้ก็ยัง
แต่ส่วนมากทางใต้เขาจะกินแต่ แบบใบเพลาด ใบที่ออกเขียว
เพิ่นว่าแซ่บเนาะ มัน
มัน
เพิ่นว่ากันนะ นี่เท่า ทางนี้ฝนบ่ตกเลยเด้อจ้ะพี่น้องบ่คือทางบ้านเฮาเนาะยังตกแห้งแล้วนะเนาะ
ตกอยู่
วันศุกร์ใช่ไหมวันนั้นตกนะ วันศุกร์พอดีตอนเย็น โอ้ยจากฟ้าห้องฟ้าดัง วันนี้เด้อจ้ะพี่น้องอาจจะได้เก็บเห็ดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
อาจเป็นสัญญาณที่ดี
บนเขา เอ้ยดอกสวยๆเอ้ยยอดดอกสวยๆยอดสวยๆ ทางนี้เล่มแบบบ่ตกเลยเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย
ครึ่งขโมงนะ
จากต้นเนี่ยสอง
สองต้น